พบกับรายการ PR3 Talk thai3.com
สวัสดีครับ
พี่อาโบเล็กค่ะ
และผมพี่อาร์นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ PR รูปแบบใหม่ สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จัดเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
PR3 Talk จะรอช้ากันทำไมล่ะครับ ไปพบกับข่าวแรกกันเลย
ช่วงเจ้าจ๋าสาว PR วันนี้โบเล็กขอใจแฟนบอลกับข่าวงาน Stadium of Life ที่จัดเต็มชวนแฟนคอลูกหนังมาเชียร์ทีมโปรดกันสดๆ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ส่งต่อความสุขมาอย่างต่อเนื่องให้แฟนๆ ช่อง 3 อีกเช่นเคย กับกิจกรรมสุดพิเศษ Stadium of Life ครั้งสุดท้ายที่เดอะมอลล์บางกะปิ จัดเต็มชวนแฟนบอลมาชมและเชียร์ทีมโปรดกันอย่างสดๆ กับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แมตช์เดือดคู่มันระหว่างเชลซีพบซันเดอร์แลนด์ พร้อมยังได้กระทบไหล่นักแสดงบ้าบอลอย่างบอมธนิน บอยภาสกร เต๋า AF แก๊ปจักริน ป๊อกโคสวิทและแจ็คจักรพันธ์ พร้อมยังได้ชมคอนเสิร์ตสุดมัน เรียกได้ว่านอกจากแฟนๆ คอลูกหนังจะได้มาร่วมเชียร์บอลทีมโปรดกับเพื่อนๆ ยังได้จัดเต็มกับบรรยากาศสุดพิเศษอย่างเต็มอิ่มอีกด้วย ไปต่อกันที่กิจกรรมจิตอาสาที่นักแสดงช่อง 3 ร่วมจำหน่ายเสื้องานรวมพลังอาสาครั้งที่ 5 ที่มูลนิธิรามาธิบดีค่ะ ทีมผู้จัดละครและนักแสดงช่อง 3 ร่วมจำหน่ายเสื้อยืดคำว่าให้ไม่สิ้นสุด ในกิจกรรมระดมทุนงานรวมพลังอาสาครั้งที่ 5 เพื่อรวบรวมรายได้ในการจัดสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งงานนี้แฟนๆ สามารถติดตามชมเทปบันทึกภาพและบรรยากาศของกิจกรรม ในรายการหนึ่งน้ำใจล้านคำขอบคุณครั้งที่ 8 ทางช่อง 3 Family ช่อง 13 วันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 21:45 น.เป็นต้นไปค่ะ ก่อนอื่นเลยโบเล็กก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรายการสมรภูมิไอเดียที่ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 แล้ว ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการจัดตลาดนัดไอเดีย จะสุดยอดขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ รายการสมรภูมิไอเดีย จับมือรายการอาวุธไอเดีย และรายการครอบครัวข่าวเด็ก จัดงานแถลงข่าวตลาดนัดไอเดียครั้งที่ 4 ตอนความสำเร็จฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 อย่างภาคภูมิใจ ภายใต้แนวคิดย้ำชัดถึงความมุ่งมั่น เพื่อให้คนไทยได้มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ และยังเตรียมโครงการ 10 The Best สมรภูมิไอเดีย เพื่อสนับสนุนนักประดิษฐ์ไทย สร้างสรรค์ผลงานลุ้นชิงเงินรางวัลกว่าล้านบาท พร้อมถ้วยรางวัลจากนายกรัฐมนตรี อีกทั้งงานนี้รายการสมรภูมิไอเดียยังได้จัดเนรมิตพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนได้มาเลือกสินค้าหลากหลายไอเดียมากกว่า100ไอเดีย โดยเป็นผลงานสร้างสรรค์จากรายการสมรภูมิไอเดีย รายการอาวุธไอเดียด้วยล่ะค่ะ และสำหรับแฟนๆรายการก็ไม่ควรพลาดกับรายการสมรภูมิไอเดีย ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งทางช่อง 3 Original และช่อง 3 HD ค่ะ นอกจากนี้โบเล็กยังมีภาพบรรยากาศงานปิดกล้องละคร ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ ของผู้จัดคนเก่งคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์มาฝากกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ ละครคุณภาพดีที่เตรียมลงจอฝีมือผู้จัดคนเก่งอย่างคุณดิวปิ่นกมลและผู้กำกับมากฝีมืออย่างพี่บุ๋มรัญญานำทีมนักแสดงนำอย่างเกรทวรินทร์โคจรมาพบกันอีกครั้งกับแมทพิรณีร่วมด้วยก้อยรัชวินที่ควงคู่กับอาเล็กธีรเดชพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งด้วยการเลี้ยงปิดกล้องละครที่ร้านอาหาร Waterside Restaurant Resort ก่อนถือฤกษ์ดีลงละครคุณภาพสู่แฟนๆให้ได้ชมกันทางช่อง 3 Original และช่อง 3 HD งานนี้โบเล็กบอกเลยว่าความสนุกจะส่งตรงถึงคุณผู้ชมได้ไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะคะ พอเห็นน้องๆนักเรียนเนี่ยก็อดคิดสมัยตอนที่แบบว่าตัวเองยังใส่ชุดนักเรียนไม่ได้เลยแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยนายเผือกเคยไปสร้างวีรกรรมอะไรที่แบบว่าแสบๆแบบ
ครับผม บอกเลยนะครับ ผมเนี่ย วีรกรรมเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วบอกเลยว่าเหล่าซุปตาของเราเนี่ยก็มีเช่นกัน แต่เขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะครับ ไป ชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อขุนชานนท์อัครชาตะนะครับ เล่นกระสือมหานครรับบทเป็นก้องภพครับผม ก็ตอนเด็กๆ ก็ไม่แสบอะครับเด็กเด็กเป็นเด็กตัวเล็กๆ แกล้งเพื่อนตบเพื่อน ตีเพื่อนทุบเพื่อนเป็นทุกวันเขาจะเพื่อนก็จะไม่กล้าสู้มันก็จะตั้งฉายาว่าถึกเถื่อนดิบก็เพื่อนก็รักครับ เพื่อนรักทุกคน
สวัสดีครับผมแชมป์นะครับชนาธิปโพธิ์ทองคำครับผมมาจากเรื่องเลือดมังกรตอนแรกนะครับรับบทเป็นกฤษครับผม เป็นคู่สองกับน้องนิชาครับ ก็มีตอนม.ต้นนะครับผมชอบเตะฟุตบอลในห้องครับเป็นบอลกระดาษที่เด็กๆเตะกันนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยกระจกห้องผมจะเป็นกระจกเต็มหมดมีแต่กระจกกระจกกระจกครับแล้วพอเรียนไปเรื่อยม.1ก็กระจกก็จะหายไปทีละบาน2บานพอจบม.3เนี่ยกระจกไม่มีเลยครับเหลือแต่ฟิวเจอร์บอร์ดปิดหมดเลยครับเพราะเตะลูกบอลแตกโดนแตกหมดเลยครับ
วีรกรรมตอนเด็กของโบล่ะคะเท่าที่จำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งอนุบาล3อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือช่วงกลางวันมันจะต้องมี นอนพักกันเวลาช่วงก่อนเบรกอะทุกคนก็จะวิ่งไปที่สนามเด็กเล่นแล้วคือเวลาเราไปมันก็จะแบบเต็มไงพอเต็มปุ๊บก็ไม่มีที่เล่นก็เลยโอเคนั้นเอาอย่างงี้รอให้ทุกคนเข้าไปนอนหัวหมอมากค่อยไปเล่นตอนที่แบบทุกคนเข้านอนก็ไปเล่นอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วคือด้วยความฉลาดเราว่าเฮ้ยเราจะเข้าประตูหน้าไม่ได้เพราะทุกคนนอนแล้วเดี๋ยวครูจะจับได้ปีนเข้าหน้าต่างจ้าลากเพื่อนมาอีก2คนบอกเฮ้ยไม่เป็นไรทุกคนโอเคอะไรอย่างเงี้ยคุณครูยืนรอด้วยไม้หน้าสาม รอแล้วแบบเด็กหญิงเบญจวรรณเธอไปไหนมาก็แบบห้องน้ำอ๋อห้องน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็ต้องถอดรองเท้าโดนตีเท้าค่ะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆเลิกคบอยู่สักพักหนึ่งเพราะว่าพาไปซวย ก็จะมีอะไรแบบนี้อีกเยอะปกติทุกคนจะเห็นว่าหน้าเรียบร้อยจะต้องเป็นแบบเอ้ยคุณครูต้องรักอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยตีโดนตีตลอดประจำอาทิตย์ละ2 ครั้งอย่างต่ำอะค่ะที่ต้องโดนตีโดนว่าเรียกไปหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
แม้ก็ถือเป็นเรื่องน่ารักน่ารักในวัยเรียนกันนะครับผมแต่สำหรับน้องๆนะครับที่ยังเรียนกันอยู่ก็เลือกทำแต่สิ่งดีๆกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โบเล็กเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกับช่วง
พี่อาจัดไป
วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกแฟนๆรายการ PR3 Talk กับของรางวัลสุดพิเศษนะครับจากรายการแจ๋วครบรอบ1ปีกับช่อง3 Family นะครับ
แอบบอกนิดนึงว่ามีรางวัลใหญ่มาแจกด้วยเป็นตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักด้วยล่ะ
บอกเลยนะครับว่าจัดใหญ่จัดโตอย่างมากพูดเลยนะครับเอาเป็นว่าติดตาม Facebook TV3 Family นะครับแล้วกติกาจะเริ่มต้นในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับผม
2 มิถุนายนนี้ค่ะ รายการแจ๋วแฟมิลี่นะคะ ครบรอบ 1 ปีแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงแจ๋วคุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะ ส่งคำตอบมานะคะ ของรางวัลรอเพียบเลยค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์กับรายการ PR3 Talk สวัสดีครับ
พี่อา ขอ สวัสดีค่ะ